สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผม zenzozay นะฮะ ในช่วงของ มิตติ้ง รถดริฟทั้งหลายแหล่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดริฟให้ดูนะฮะ จะได้รู้กันไปเลยว่ารถคันไหนนี่มันดริฟเจ๋งนะครับ แล้วก็คันไหนที่ดริฟกากนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าใครแม่งดริฟเก่งใครดริฟไม่เป็นดีกว่า <laughs> ยังไงก็เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันว่ากิจกรรมในการเล่นรถดริฟของเราวันนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมาแนะนำตัวก่อนว่ามีใครบ้างมา คนแรก
นี่ครับสวัสดีครับผมผู้ผู้ประกาศข่าวสโนนิวแอปเปิลนะครับ
อ่า
ช่องไหนช่องไหน
ช่อง สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม
ช่อง สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม
อ่านี่คนนี้คนนี้ครับไอหัวชมพูนะครับชื่ออะไรครับ
อ่ากูต้องตอบ ดูดูไปเกลียดไปมากเลยอ่ะ
อ่าถือกล้องด้วยถือกล้อง
ถือกล้อง
เดี๋ยวไม่เลี้ยวเดี๋ยวไม่เลี้ยว
เดี๋ยวไม่เลี้ยว
อ่าอ่านี่นี่นี่อ่าถือกล้องอ่าไมค์พร้อมพอกล้องพร้อมอ่ะ
สวัสดีครับผมผมชื่อโอม
อ่า
ครับ
ชื่อโอม
ครับครับไปต่อครับ
แล้วครับ
จบรหัสหน้านี้
เดี๋ยวต้องขึ้นแมงบน
เออเอออะไร
อ่าอ่าชื่ออะไรครับ
ครับชื่อชาร์ปศูนย์ศูนย์ห้าครับผม
อ้าวไม่ใช่นันเอกเหรอ
ไม่ใช่ครับผมเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
รถคันนี้ก็ไม่ใช่รถผมครับรถ
เอาละ
อยู่ดีๆมาเหยียบครับ
ใครครับนี่ใครครับเอาเงียบ
เอาเงียบเลย
ค่ะชื่ออุ้มค่ะ
อ่าเด็กใหม่ประจำสิบเอ็ดเอ็มเอ็มนะฮะไปคนต่อไป
อ่ะคนต่อมาอ่ะ
ใครครับใครครับ
อันนี้
ตายครับ
ครับ
รักเมียครับรักเมีย
รักเมีย
ไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวเมียไม่เล่น
อ่ะคนนี้คนนี้ครับคนนี้
เดี๋ยว
สวัสดีครับชื่ออะไรอ่ะฮัลโหล
เอาชื่อในเกมหรือชื่อยังไงอ่ะ
ไปไปถาม
ไม่ถามย้าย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 เอออ่ะคนต่อมาคนต่อมา
ชื่อฟิวชอบใช้นิ้วครับผม
ชอบ
ฟิวชอบใช้นิ้ว
อันนี้คนสุดท้าย
อ่าใช่ใช่
เหมือนกันแต่ไม่ค่อยไม่มา
สวัสดีครับเพชรจะยี่ครับ
เพชรจะยี่ แต่ละคนโคตรล้ำอ้าวโอเคมาเดี๋ยวเรามา test กันก่อนว่าด่านแรกเราจะมีอะไรให้เล่นนะอ้าวขอตัวแทนสองคนหน่อยยืนประจำจุดมาเดี๋ยวเราจะมาเล่น drift กันละ เราจะมาเล่นลื่นไหลลื่นไหล เดี๋ยวดูกันก่อนว่า <laughs> รถคันไหนนะจะ
จริงๆพี่ไม่ควรพูดว่ารถเว้ยบอกว่าคนคนไหนดีกว่า
เออ คนคนคนไหนที่จะมีฝีมือในการ
จะดิฟได้
drift หรือบางคนก็ drift ไม่เป็นนะ อ่าโอเค ไปคนแรกออกตัวสโนนิว อ่า ดูเขา drift ได้ไหม โอ้โห ตีวงซะกว้างเลย เอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห โอ้โห ยังได้อยู่ได้ได้อยู่ อ่า เอาโอเคพอแล้ว คันต่อมา
ชีชาร์ปชูเตอร์
อ้าว มาแล้ว เอ้ย คันนี้นี่เขาบอกว่าเป็นรถ drift ดีเลยนะเนี่ย
ไม่เคยใช้เลยนะซื้อมา
อืม
ซื้อมาไม่เคยใช้
<laughs> เห็นมีคลิปหนึ่งของฝรั่งที่เขาจัดอันดับรถ drift อะเขาว่าคันนี้โอเคอยู่เออคันนี้ drift ดี
มันมันดิฟดีมันดิฟดีเพราะว่าหลังปัดแต่ว่ามันรอบมันจะมาช้าหน่อย
อืม แต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะการควบคุมคล้ายๆมาซาโคนะ อ่ะ อ้าว เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> อ๋อ
อันนี้อันนี้หมั่นไส้ส่วนตัว
โอเค นึกว่าพลาด มาคันต่อมา
ระยะนี้คุณลุมาน่าจะดิฟใช้ได้นะ
อ้าว คันต่อมาของใครเนี่ย
ว่า
สีน้ำเงินอะสีน้ำเงิน
น้ำเงินยืนอยู่
ฮะ เอาเอา
อะไรทำไมอ๋อ
เอาโอเค ไปสลับตัวเอาสโนนิวไปแทน
โอเคโอเค
อ่า ไป โอเค
ก็ขัดเดียวกันพี่ชาบอะขัดเดียวกันเลย
เด็กใหม่เข้ามายังไม่มี skill นะ
โอมเน้นๆนะไม่เอา
เราใช้มายืนตัวอย่างเดียวเลย
เห็นเน็ตเลยอะ
โอเค เน้นๆเลยนะ
เฮ้ย
<laughs> เน้นๆนี่คืออะไรวะ
คน
เออ ยังได้อยู่
ดิฟสิดิฟ
กูว่ากูโดนแน่เลย
เออ
ดิฟเน้น
อืม พลิ้วพลิ้วอ่ะพลิ้ว โอ้โห ตีวงสักกว้าง
ๆจัดไปเลย
อ๋ออ่ะพลิ้ว พลิ้ว พลิ้ว พลิ้ว
พริ้วปัน
พลิ้ว <laughs> เน้นๆจริงๆด้วย <laughs> อ่ะโอ้ย อ่ะคันต่อมาคันต่อมา
เออใจเย็น
เอาเบนซ์เขียว เบนซ์เขียวของใคร เบนซ์เขียว
อะไรเอง
สิสิรินาเกลือ
ใครขึ้นมาวะ
สิรินาพร
อ่า โอเค ไป ไปเบนซ์เขียวลองสิ มีคน drift คนนั่งไปด้วยด้วย
อือหือ
อ๋อฮะ
อือหือ
อ๋อหือ
โอ้โห
สเต็ป
อือ
อ๋อเนี่ยคันนี้ถือว่า
หือเออ
drift สวยมาก คันนี้ไหลเรื่อยๆเลย แล้วก็ drift ง่าย
โอ๊ยโอ้ยเกือบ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 
โอ้ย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 สไลด์นิดนึง ถ้าใครที่เป็นมือใหม่หัด drift เนี่ย คันนี้ขอแนะนำเลยนะ สุดยอดเลย อ่า
อันนี้ขโมยได้ด้วยมั้งรู้สึก
อ่า ใช่ ขโมยได้ด้วย รถดีแต่งสวยด้วย
นี่เป็นรถโง่ขับง่ายไหมฮะ
อืมจริงๆมันก็น่าจะเป็นรถรถโง่ขับง่ายได้อยู่นะ
อ่ามีคนมาดูสองคน ลุงมานี่
แล้ว
อ่ะพอพอโอเค
เอาลุงไม่อยากยืน
ลุง อะไรของลุงเนี่ย
ลุงมายังไง
เอาเอาลุงหาเรื่อง
อะไรของลุง เอาเอาลุงท้าต่อยเฉย
ลุงอะไร ลุงลอยลุงลอย
ลุงบิน อ่ะโอเค คันต่อมาเอ้ยอยากเห็นรถไฟฟ้าดีป่ะ
อะไรของลุงวะเนี่ย
ของใคร
ของมีชูเจอร์ครับ
อ้าว
ขี่เลยใครก็ได้
เมื่อกี้ชาร์ปดิฟไปแล้วรอบหนึ่งดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถผมไม่ใช่ผมรถใคร
อ่ะ
อ้าว
อ๋อ
พี่เซนเอาไป test เลยพี่
เอ้ย จะดีเหรอ
ไหนคันไหนคันไหนคันไหน
ไอ้
อ่ะอ่ะ
นี่
เทสแลก
ลองดูก็ได้
พี่เซนจริงๆรถคันนี้
แหกไม่รับประกันนะ ฮะ
รถคันนี้มันอันตรายมากเลยนะพี่
ทำไม
เพราะเจ็ดฐานนอนมันจะมาเอาไปดิ
โอเคที่เผื่อพี่เจ
เอาเต็มที่
ไม่ตัดให้ด้วยนะเอาดิ อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถปูนเกี่ยวอะไรรถปูน
รถปูน
โอ้ยดูแล้วไม่น่าจะ work ว่ะรถมันพุ่งมากเลย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหวงกว้างไปไหนเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้พอเถอะอย่า drift เลยคันนี้ <laughs> เอามันไปเก็บที
คันต่อไปครับของใครครับ
อ่าอ่าอ่า
พี่ชาร์ป
คืนนี่เรามาดู muscle car drift มั่งดีกว่า
ดอกระดิกครับ
ของชาร์ปซูเตอร์ดอกกระดิก
พี่ดอกระดิกครับ
เออดอกกระดิกโทเลโต้อ่ะ
พี่ชาร์ปได้เลยครับ
เอาเร็วใครจะขับเนี่ยคันนี้เนี่ย
เอาชิบหาย
อ่าโอเค เอ้า what เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
ใครไปยืนแทนก่อนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อนเอออ่ะเอามาแล้วใครนั่นไงมีตำรวจยืนแทนอยู่ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดที
เดี๋ยวมันจะ
อ้าวพร้อมนั่นแหละนั่นแหละเอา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 
เอาแล้วเอาไปไปเอาสักทีที่
ไปไปไปเอ้ยดิ muscle muscle ถ้า muscle ดีไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงละ
โอ้
แต่จะค่อยๆบรรจงช้าๆหน่อย นี่ muscle muscle drift สวยนะ drift ง่าย ต้องคุมให้เป็นนะ คุมไม่เป็นทีนี้แหก
หมายถึงรถแหก
รถฮะ
หมายถึงรถแหก
เออมันจะมีอะไรให้แหกนะ
นึกไม่ทันเหมือนกัน
อ่าโอเคได้ได้อยู่ได้อยู่สวยสวยโอเคคันต่อมารถของเราเองมาสักโล อุ้ยอันนี้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตนขอพูดอะไรอย่างหนึ่งทำไมชนแต่ผมมาคนนี้ไม่เห็นชนบ้างเลย ลำเอียง
อ่ะโอเค มารอบนี้รถของเราบ้างมาซักโลเดี๋ยวตำรวจพี่ตำรวจ
อ้าว
เอ้า
กินใครอ่ะ
เด็กใหม่ยิงเด็กใหม่
ใช่เหรอ
ใช่ฆ่าตัวตายเลยฆ่าตัวตายเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กมาตัดหน้าเฮ้ยติดดาวไปด้วยคนเลยเฮ้ย
กดกดเอ็ม
ไปแล้ว รีบต่อยืนประจำจุดยัง
ยืนแล้วยืนแล้ว
โอเคอ่ะรถสองคันหลบ
โอ้
โอ้ยสบายสบายได้อยู่ ชิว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 อ่าแล้วก็ปิดท้าย <laughs> อ่ะโอเคคันต่อมา
ทำไมทุกคนต้องทำแบบนี้
ไป
โอ้ยจะตายแล้ว
อ่ะโอเคไป จี บี สองร้อยรถใหม่ดูซีดิฟได้ไหม
ไม่เอาโอเค
อาลีมาใครจะชนอีกมาสิฮะใครจะชนอีกมา
เสาเสา
เออ แหมไปได้มันไม่ค่อย drift เลยว่ะรู้สึก
โอ้
โอ้โห
โหดร้าย
ทำไม ทำไมต้องทำตัวเองอย่างนั้นด้วย เฮ้ยตังตังอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอเราก็นึกว่าตำรวจเกียนที่ไหนได้ อ่ะโอเคน่าจะครบทุกคันแล้วเนาะ
ไอ้ขั้นเลยขั้น
ขาดตำรวจครับพี่
คันไหนคันไหน
ไอ้คันนั้นน่ะไอ้คันที่มีไซเรน
ดิฟดีนะมันเล่น
อ่ะไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย เดี๋ยวกันต้องวิ่งไปดู ไอ้ยะ ไอ้ยะไหนไหนสามคนเลยสามคนอ่ะอีกคนนึงไปยืนเร็ว
ให้สีเลย
เดี๋ยวโหโหจะ drift กันยังไงวะสี่คนเนี่ย เดี๋ยวรถขนปูนมาไงวะเฮ้ย
คนนี้น่าจะเหยียบปูนมากกว่า
รถขนปูนไม่น่าใช่ อ่ะต่อต่อรถตำรวจ อ๋ออ่านี่รถตำรวจก็มา อ่า พอได้อยู่ได้อยู่ เอาโอเค เฮ้ยรอดูเด็กใหม่ drift กันบ้างไหม
เออเอออยาก
เออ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 
เคลียร์ตำรวจก่อนเถอะ
อ่าไปสองคนไปยืนไอ้นิวเร็ว
อยากได้รถคันไหน
เอานิวกับโอมแล้วกันสองคนเนี่ยเออเนี่ยหน้าชนกันทั้งคู่เลย
เออไปแล้ว
อ่าบอกเรื่องไม่ถูกเลยจะชนใครดี
มาใครจะชน
อ่า
หัวแดงในหน้าชน
โอเคเริ่ม มาแล้วมาแล้ว
โครม
อ๋อ ไอคนนั้นไม่เกี่ยวโดนชนเฉย
วุ่นวายอ่ะ
อ่าต่อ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 
ยืนมาข้างหลังนี่จะทำ
โอ้ยพังพัง ไปไปต่อเถอะไป
ปกตินี่ยิงยิงปืนขึ้นฟ้าใช่ไหมครับยิงให้ดูเนี่ย อย่าพุ่ง โอ้ไม่ใช่เลย
อันนี้จะเป็นฐานที่สองนะฐานที่สองเราจะไป drift ลงไปชั้นล่างสุดแล้วก็ drift ขึ้นมาเหมือนเดิมเดี๋ยวไปทีละคันเอาไปคันไหนก่อนดีวะเนี่ย
ตำรวจ
ไงนี่คันนี้ไง
ตำรวจ
ตำรวจอะนะ อ่ะรถตำรวจไป drift โชว์ก่อนเลยอ่ะ
เปิดไซเรนนะเปิดไซเรน
อ่ะไปไปไป โอ้โหนั่งกันได้หลายคน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเรียก jetpack ให้แล้วกันจะได้บินขึ้นมา
อ้าวโอ้ยไปเลยรถตำรวจโค้งแรกก็จอดละ
เอ้ยลูกศิษย์อะโชว์ฝีมือหน่อยดิ
ผมเอาดูลาโซ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ให้ลูกศิษย์อะ
เฮ้ยตำรวจพอเถอะปะขึ้นขึ้นขึ้น มาเปิดพิธีอย่างเดียวพอแล้วปะขึ้นขึ้น โอเคไหนลองดูซิไอ้นี่มันรถอะไรเนี่ย
เออเวสตา
อันนี้ซาเวสต้าแหมน่าลอง โอ้โหเสียงแม่งโคตรโหด เอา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 อ๋อโอ้โหระดับชาร์ป เดี๋ยวทำไมมันไม่ค่อยปัดเลย อืมปัดเหมือนกันปัดได้อยู่ แต่ดูท่าน่าจะปัดยากนิดนึง
เกต
รถมันแรง
อืมรถมันแรงเกินจะปัดยาก
ดีนะ
อ่าฮะ
ที่ขับขึ้นมาแบบว่าข้างแบบ มันดีของมันเอง
อ่ะโอเคหมดชั้นนี้พอละ ต่อไปคิวใคร
พี่เซน
เอางั้นเลยเหรอ
คิวพี่อ่ะ
ก็ก็รถพี่จอด
อ่าโอเคโอเค อ่ะคิวพี่ก็คิวพี่
โอ้ย
โอเคใครจะนั่งไปด้วยมั่ง
ผม
มามาอ่ะซิริซิริ มีซิริเป็นสกอยอะ
ซีรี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 
ซีรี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 
โอเค ขอวอร์มแป๊บหนึ่ง
ขอรอบเสาทีหนึ่ง
ทำไมตำรวจขึ้นไปข้างบนเพียบเลย
โอเคอ่ะเสาร์นี้เนาะ
ว้ายกลัวจัง
โคตรแรดอะซิริแม่ง
หาย
อืม ชั้นไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตำรวจ
ตำรวจ
เกือบ เกือบเฟลเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วใครมันไปเรียกมาวะ มีให้หลอนตลอดเลยโอเคเสร็จชั้นหนึ่งแล้ว มาคันต่อไปของใครเนี่ย
โอม
โอม เฮ้ยมาดอกระดิกโทเลโต้ไปไหนเนี่ย
ดอกกระดิก กระดิกไปไหนวะ
กระดิกขึ้นกระดิกลง
อ๋อซิรินาเกลือ
ซิริมีสองคัน
ซีรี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 
ซิริมีสองคันด้วยนะ อ่ะไปโอ้โห
แอนมิลลิมิลลิ
โอ้โหโคตรโหดอื้อเรียบร้อย
วอร์มวอร์มอันเมื่อกี้แกล้งแกล้งแกล้ง
เนี่ยปีแกล้งๆด้วย
แกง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 
โอ้โห
แกง
อ่าซิริท้ายปัดอ๋อนี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่า กำลังดี เฮ้ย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 
นี่แบบนี้
เกือบเกือบเกือบ ซิริท้ายปัด
คล้ายๆไทยปันนะ
ซิริตูดไหล ก็ตูดรถตูดรถไหลไง
ต้องทำแบบเหมือนโตเกียว
อ๋อโอเคผ่านผ่านผ่าน คันต่อมา อ่ะคันต่อมาโอ้โหคันสุดท้ายปิดงานนี่หว่า
มามามา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้นี่มัน drift ได้ด้วยเหรอเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหม นี่รถคันนี้เป็นรถที่รถคันอื่นไม่สามารถลอกเลียนแบบได้นะ
ไหน ไหนไหนยังไงยังไง
You spin my head like
โอ้โหโคตรแนว
เอารถเอารถคันนั้นออกทีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดีไปดู
วอร์มรอบเสาวอร์มรอบเสา
เทกระจาดอ่ะ
ดูดู
โอ้โหโอ้โห โอ้โห จะตีโค้งกว้างไปไหนเออลงแล้วลงแล้วอ๋อ อ๋อ drift สวยด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดาเนี่ยอ่าเรียบร้อยตูดแหกไปหนึ่งเออตูดแหกไปสองเออโอ้โหสามช็อตติด มาเป็น combo set
นี่ไม่ต้องอย่างนี้ก็ได้นี่ โอ้
อ๋อมีโหมดเปลี่ยนโหมด
อ๋อ
ตูมเรียบร้อยแหกคดีเรียบร้อย อ่าอ่า
นี่ถอยหลังขึ้นถอยหลังขึ้น พอแล้ว
เออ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  อ๋อกลับแล้ว เดี๋ยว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 เอ้ย แหก อ๋อ โคตรมั่ว ขึ้นได้อย่างนี้เลยอ่ะ อ่ะโอเคไปจบ stage ที่สองเราไปเจอกันที่ stage ที่สามนะรอบนี้จะเป็นการ drift ลงเขาอากินะไปพวกเรา
ผมไปรอที่เขาเลย
อ่ะโอเคมาต่อกันดีกว่าคันแรกลง drift ลงไปข้างล่างสุดแล้วก็ drift ขึ้นมาใหม่ ดูหน่อยสิ ชมบรรยากาศหน่อย อ๋อมี burn โชว์ด้วย เฮ้ยมาไงวะ
เปิดบอลมาแต่ไกลมันจะรู้ว่ามีการแข่งรถเกิดขึ้น
โอ้ยโอ้โหสาดโค้ง อ๋อ โอ้โห อีกโค้งอีกโค้งเอออ๋อ เราโอ้โห สาดโค้งสาดโค้ง แหกอันนี้ไม่สวย
มีรถขวางอยู่ไม่กล้าสาดเยอะ
อ๋อ เมื่อกี้ช็อตสวยมากเลยเกือบเก็บเสาไฟอ้าว
เรียบร้อย
มาจบเอาตอนสุดท้ายเนี่ยเหรอวะ
ความแรงมันอยู่ใน
โค้งสุดท้ายอือฮือเรียบร้อยแหกโค้ง เกือบพุ่งลงเขา โอเคมาคันต่อมา อ่าฟูโตะว่ะฟูโตะอันนี้คือของจริงแน่นอน
คนขับมาของจริงหรือเปล่า เอายัง
อ่าพร้อม burn ก่อน burn ก่อน เออเดี๋ยวไม่ครบเดี๋ยวไม่ครบสูตร โอเคปะ เฮ้ยเริ่มเห็นพลังงานละ ทำไมมันตะปัดตะเป๋อย่างนี้ล่ะ
แหลกหรือเปล่า
เออ เอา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 เสียเสียเสีย
เอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่ได้ไหมเอาใหม่
ไม่ได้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 ไปต่อไปต่อ นี่มันสีแบบรถตำรวจเลยนี่หว่าตำรวจไทยเนี่ย แดงเลือดหมูตัดขาว
เป็นสกายนิวเนี่ย
อะไรของสโนนิวเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
โอ้โหเสียเสียเรียกอาจารย์มาด่าหน่อยดิ สอนลูกศิษย์มายังไงเนี่ย
สอนได้ขับรถไม่ได้สอนดริฟรถนี่
อาจารย์ด่าเลย
สอนไม่ได้สอนดริฟรถนี่สอน
เออไออาจารย์หน้าจิ้งจอกเนี่ยสอนลูกศิษย์ยังไงวะ เรียบร้อยแหกไปอีกเนี่ยดูดิดูดิท้ายแก้อาการรถเป็นไหมเนี่ยเออขับยังไงเนี่ย
เดี๋ยวขับขึ้นใหม่เดี๋ยวจะแก้ก่อนแก้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะตอนดริฟแม่งไม่เป็นอย่างนี้วะ
คนขับมันอยู่ที่คนขับ
ไหนไหนพี่ขอดูพี่เซนขับเลย
อ่ะเอามาลองดูกันก็ได้มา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  โอเคก่อนไปลองคันนู้นเดี๋ยวขอลองคันนี้ก่อนก็ได้อะ อืม burn ก่อนตามสูตร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใช่ไหม
เออพี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูครับพี่ นี่ค่อยๆแค่นี้เองก็พอแล้วเนี่ย นี่เป็นไงเป็นไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหแค่นี้เอง เนี่ยยากตรงไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงเป็นไงโถยากตรงไหนเนี่ย นี่นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้
พี่ไม่ได้กดเบรกเหรอ
นี่ไงแค่นี้เองโถชิวมาก
กดเบรกทำไม
อืมแค่นี้เองโถ ไงไง ไงไง แค่นี้ เนี่ยแตะ spacebar นิ่มๆทีเดียวจบรู้เรื่องเนี่ย เนี่ยไปสวยๆเลยเห็นไหม เนี่ยเออเรียกอาจารย์มาด่าหน่อยทีเนี่ยทำไมทำตัวอย่างนี้เนี่ยสอนลูกศิษย์ยังไง
จอดจอดขอขับขึ้นขอขับขึ้น
ดูรอบแก้ตัว
ไม่
เหมือนลูกศิษย์ไม่มีความผิดเลยวะ
อาจารย์ไม่สอนรถเนี่ยอาจารย์สอนขับอย่างเดียว
ความเร็วความเร็วความเร็วไม่พอความเร็ว
งงเลยเช่นยากจัง
เอาเอาเอาเทกระจาด โอ้เอามามาคันที่สาม
ด้วย
อ่าใครไปด้วยอ่าซีรีอีกแล้วซีรีชอบเผือกเนาะ ล้อเล่นมาดิ
เรื่องจริงมาล้อเล่น
ซีรีโดนแย่ง อ่าไปไปมา คันนี้จะเหมือนฟูโตะหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยลืม burn ก่อนโถจบเลย
จบแล้วยางไม่เกาะ
เออคันนี้ก็พอได้ แต่รู้สึกว่ามันจะลื่นกว่าฟูโตะ เออเฮ้ยได้อยู่ เออจริงๆมันก็คล้ายๆฟูโตะเลยนะคันนี้
โอมจบมีไปเคาน์เตอร์เปล่า
อืมแต่มันเร็วกว่า
ได้
ได้ได้
ไม่รับไก่ไม่รับไก่
มันเร็วกว่า เอื้อแหกนิดนึง
อยากกินแต่รู้เดี๋ยวนี้โนวา
รถมันเร็วมันขับยากคันนี้
โอ้ยพี่อ่ะ นึกว่าเอเคแต่
อ่ะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นเบิร์นก่อนเดี๋ยวลืม อ่าไป ขาขึ้นนี้ไม่ไปเลยคันนี้ ดูรถรถรถตู้กันรถตู้
โหรถตู้
อ้าวเฮ้ยดูถูกรถตู้นี่ติดอันดับ top rank รถดริฟเหมือนกันนะเนี่ย นี่เป็นไงล่ะตูดปัดอ่อนๆสวยงาม นี่ได้อยู่ได้อยู่
มันขับไม่เฉย
โค้งนี้สวยแน่นอน นี่โอ้โหเรียบร้อยไปซะแล้ว
หมุนเป็นลูกข่างไปเป็น
อย่างพลาดเอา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 อะไรเนี่ยรถตู้โอ้โหอุตส่าห์ชง
เขา
อุตส่าห์ชงให้จะลงเขาแล้วเนี่ย อ่า แต่อ่อนๆ
แต่อ่อน
ๆเดี๋ยวรถตู้ติด roll bar ด้วยเหรอเพิ่งเห็น โคตรโหด
roll bar คืออะไร
ฮะก็ไอ้ไอ้นี่ไงไอ้เสาที่มันอยู่ข้างในรถอ่ะ
เหล็กอะเหล็กที่มันเติมเข้ามาในรถ
มันคือ
เรียกว่าเสา
ที่ที่นี่มันคือที่ห้อยไม้แขวน
เออเอาไว้แขวนเสื้อ
พี่เซนดิฟเป็นแล้วถ่ายฟูโตใหม่ได้ไหม
ทำไมนะ
ถ่ายฟูโตใหม่ได้ไหมขอแก้มือหน่อย
ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
โอ้อะไรอ่ะ
เผาอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อาจารย์ไปนั่งดูแล้วลงโทษลูกศิษย์นะ เออ นี่รถตู้
ทำฉันดูแย่
รถตู้นี่เราจะไม่ใช้ความแรงใช้น้ำหนักลงล้วน
เออเอ้ยแต่รถตู้ไปได้สวยอยู่บางจังหวะนะ
รถพี่ฟิว
ขับรถมารอเลยมาจอดรอเลยได้ไม่ช้า
พี่ฟิวไม่อยู่อีกนะขับแทนอีก
ใครไม่พร้อมก็มาก่อน
พี่ดอกระดิกมา
ดอกกันดิ เดี๋ยวซิริเหรออ่ะซิริ เดี๋ยวซิริขับยังวะเนี่ย
ใครก็ได้
อ่ะอ่ะปะปะซิริ
โอ้โหใครวะเนี่ย
อะไรล่ะมีปัญหาอะไรนี่รถพี่มีปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวถีบตกเขาเลย
เบิร์นยางโชว์ก่อน
ไปเหอะเดี๋ยวทองหลุด อ่าเอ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 าตำรวจตำรวจ
เอาแล้ว
มารมาจนเออสาดโค้ง อ่าเรียบร้อยสิริ สิริโถสิริไปซะแล้วสิริ
โอ้
อือเรียบร้อยมาเส้นขามาไม่รอด หนักไปหน่อย
มันเป็นเครื่องซูเปอร์ชาร์จครับ กะไม่อยู่
เอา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  ตูดเกือบไปแล้ว อื้อหือ สาดโค้งเล็กน้อย โอเค ไปขึ้น อ้าว ชนไปแล้ว อ่ะ โอเค แล้วนี่ก็คือสีสันบรรยากาศในการดริฟของเราคร่าวๆนะ มีสมาชิกอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่ที่มาแจมกันวันนี้ แต่ก็มันพอสมควรนะ เอาเป็นว่าวันนี้ สเต็ปการดริฟของแต่ละคนก็ได้เฉิดฉายให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะว่าใครดริฟเป็นหรือดริฟไม่เป็นยังไงนะ <laughs>
เหมือนจะมีไม่เป็นอยู่คนเดียวนะ
มันอยู่ที่รถหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันในนี้ ก็ตามที่เห็นแล้วกันเนาะตัดสินเอาเอง เอาเป็นว่าวันนี้ ผมและทีมงาน สิบเอ็ด เอ็ม เอ็ม ทุกคนนะฮะก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบใจกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เหมือนเดิมอะไรอะไรอะไรใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ไปแล้วทุกคน วันนี้ เราต้อง ยังพูดไม่จบเลย เออ จะรีบจริงไปไหนเนี่ย
ยังไม่ได้ปิดงาน
อืม
ใจร้อนกันจริงๆเลย
เหมือนเหงาอ่ะ